เสิร์ตสนุกๆกันในช่วงท้ายของกิจกรรมในวันนี้นะคะเดี๋ยวในตอนนี้ค่ะเรามีพี่ๆทีมงานนะคะ ก่อนไปน้องแอบหยิบไว้นิดนึง ตอนนี้เรามีพี่ๆทีมงานนะคะ อยู่ตรงบริเวณทางเข้างานค่ะ คอยตรวจสอบแฮชแท็กของคุณ คอยตรวจสอบรูปถ่ายของทุกคนนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งปกติแล้วเวลาเราไปชมมินิคอนเสิร์ตคุณเราจะต้องมีการซื้อบัตรถูกต้องไหมจ๊ะบัตรของเราเก๋กรุบมากเพราะว่าเพียงแค่คุณถ่ายรูป ให้เห็นว่าอยู่ในบรรยากาศงานของเราค่ะกับ Huawei Green for Future ถ่ายรูปแล้วโพสต์ลงไปใน Facebook หรือ IG ก็ได้ หรือใครยังเล่นไฮไฟอยู่ ลงไฮไฟก็ได้ ถ้ายังจำรหัสเข้าไฮไฟได้นะ โพสต์ลง Facebook หรือว่า IG แล้วก็ติดแฮชแท็กนะคะ Huawei Green for Future ตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะ หลังจากนั้นมาโชว์ให้เจ้าหน้าที่ที่ทางเข้าของเราดูนะคะ พอคุณโชว์รูปถ่ายที่คุณโพสต์เสร็จแล้ว ติดแฮชแท็กแล้วเรียบร้อยตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะแล้วเรียบร้อยคุณจะได้สัญลักษณ์แบบนี้ค่ะ สัญลักษณ์ของเราจะเป็นเข็มกลัดนะคะ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำหรับการเข้างาน เพื่อเข้ามารับชมคอนเสิร์ตมินิคอนเสิร์ตของพี่ๆค็อกเทล เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวอีกไม่กี่อึดใจเราจะได้สนุกสนานกันกับกิจกรรมด้านบนเวทีแล้วนะคะ รวมถึงพี่ๆสื่อมวลชนท่านใด ถ้าอยากจะ enjoy กับงานของเราต่อก็เรียนเชิญได้เลยนะคะ จับจองพื้นที่ด้านหน้าเวทีได้เลยค่ะ แล้วก็ในตอนนี้ ทีมงานของเรากำลังให้ทุกท่านนะคะ จัดแถวกันให้เป็นระเบียบย้ำกติกาในการเข้าชมงานอีกครั้งหนึ่ง ด้านหลังนะคะถ่ายภาพให้เห็นบรรยากาศในงานของเราค่ะ ตรงไหนมุมไหนโซนไหนก็ได้ ให้เห็นว่าอยู่ในบรรยากาศภายในงานของเรากับ Huawei Green for Future ให้ติดสัญลักษณ์ต่างๆนะคะ ให้ติดโลโก้งาน หรือว่าติดป้ายของเราก็ได้ แล้วก็โพสต์ลง Facebook แล้วก็โพสต์ลง Facebook หรือ